สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ ตอนนี้พระมาแล้ว วันนี้มีพวกเราชาวธรรมมา ร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยหลายคนหลายท่านเลยนะครับ
Put the video right here.
อามาเร็ว
มาน้องไม้น้องสนิท
อันไหนให้พี่สุใส่แทนพี่สิงห์
น้องสนิท
<laughs> น้อง น้องไม้ใส่ย่าง
นางสบัดเลย
ดิ้ง
เอาเนื่องจากวิดีโอ ไม่ถ่ายหรอกแค่แบบนั้นแหละแค่อยากเห็นค่ะสามีอยากเห็น อ่ะเสร็จแล้วเนาะ
พี่ตู่ใส่ย่างใส่เลยใส่ต่อ
คนสุดท้ายเห็นไหมพระปิดบาตรสาธุค่ะ
ถอดรองเท้าพี่
พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุพุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุขออโหสิกรรมค่ะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พุทธังอนันตังพุทธังอนันตังสาธุ สาธุ พุทธังอนันตัง สาธุสาธุค่ะ ตูเป็นคนสุดท้ายพิเศษตลอดเลยสาธุ สาธุ
นั่งข้างหน้าดิข้างหน้า
สามีอยากเห็นค่ะ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
แผ่เมตตาสิบห้าครั้ง
บอกอดลืมเลย
ตังนันตังตังนันตังตังนันตังสาธุ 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 ตังนันตังตังนันตังตังนันตังสาธุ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  ตังนันตังตังนันตังตังนันตังสาธุตังนันตังตังนันตังตังนันตังสาธุตังนันตังตังนันตังตังนันตังสาธุ <coughs> อนุโมทนาสาธุ
พี่สุดเห็นไหมหนูเป็นคนมานั่งคนแรก
วันนี้มีพวกเรา ชาวธรรมมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศ ท้องทุ่งสีเขียว เป็นธรรมชาติวันนี้ก็ พี่น้อง เอฟ ซี จากโคราช จากอเมริกามาร่วมทำบุญใส่บาตรด้วยกันนะก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตาม กดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ